ครับวันนี้มารีวิว ปืนยิงหนังสติ๊กตัวสแตนเลส ซี เอ็น ซี นะครับเหล็กตันนะครับ ซี เอ็น ซี เหล็กตันนะครับอืมสวยมากเลยครับ ซึ่งตัวนี้ขายอยู่ในราคาพิเศษนะ สองพันแปดร้อยห้าสิบ แถมยังยิง ยังยิงนกสองเส้น ยิงปลาหนึ่งเส้นนะครับ ลูกดอกสามดอก ลูกกระสุนหนึ่งร้อยนัด แถมกล้องเลเซอร์ แล้วก็ถ่านสามก้อน ลูกลูกกุญแจหกอันนะครับ ลูกกุญแจหกอัน ซึ่งชุดนี้ขายราคาพิเศษ สองแปดห้าศูนย์ ซี เอ็น ซี เหล็กตันนะครับ ซึ่งสามารถซื้อเพิ่มตัวอ่ารอกแล้วก็ red dot สีเขียวนะฮะ อันนี้ สีเขียวแดงพร้อมที่ชาร์จถ่านพร้อม ซึ่งตัวนี้ขายอยู่ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทเองทั้งชุดนี้ ทั้งหมดเลยทั้งรอกทั้งอะไร สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาท สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ